ตอบปัญหานะครับที่หลายคนถามว่าอาจารย์ครับอยากจะรู้อาจารย์มีอะไรบ้างบางทีผมไปดูช่วงไลฟ์สดนะเอออาจารย์ทำอะไรบ้างน้องเนี่ยครับคำตอบอย่างนี้ฮะผมจะเริ่มเลยฮะมีอยู่หนึ่งนะครับอาจารย์ก็จะดูในเรื่องของออกแบบเบอร์โทรศัพท์เบอร์มงคลเลขมังกรที่หลายคนอยากจะให้อาจารย์ออกแบบให้ว่าใช้สักเบอร์หนึ่งให้เหมือนดีๆประจำตัวเราอะไรอย่างเงี้ยนะและให้มันตรงโฉลกกับวันเดือนปีเกิดของเราด้วยอาจารย์ใช้เลขอะไรและอาจารย์มีตัวเลขไหมมีครับคำตอบคือเบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์มี spare ไว้เรียบร้อยสำหรับท่านนะครับตั้งแต่ราคาเริ่มต้นเล็กๆจนถึงราคาสูงแล้วแต่เกรดของเบอร์หน้านะครับเราให้มันตรงโฉลกกับท่านให้อาชีพกับท่านเอาสองต่อมาดูในเรื่องของอาชีพผูกดวงนะฮะเช่นบอกวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมาอาจารย์ก็จะดูในเรื่องของอาชีพที่มันปังนะครับแล้วมันตรงโฉลกกับตัวคุณเลือกอาชีพที่ใช่ฉะนั้นจึงหมายความว่า ต้องมาดูกันแล้วธาตุอะไรมาเติมเช่นธาตุน้ำธาตุไฟธาตุดินอย่างนี้ฮะอาจารย์ก็จะวิเคราะห์ให้มันจะไปได้เร็วกว่านะครับไปได้เร็วกว่านะครับดีกว่าเราไปไม่ถึงฝั่งสักทีอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับเพราะอาชีพมันผิดพลาดนั่นเองครับต่อมาอาจารย์ดูให้นะและต่อมาก็คือเรื่องปรึกษาเรื่องฮวงจุ้ยบ้านร้านค้าสำนักงานที่อยู่อาศัยบ้านที่อยู่อาศัยแล้วจะสร้างบ้านหันหน้าทิศไหนซื้อที่ดินใหม่อาจารย์หนูจะเนี่ยดูบ้านหันหัวนอนทิศไหนอย่างนี้นะฮะอาจารย์ก็จะให้คำปรึกษารวมถึงปรึกษาในเรื่องของทิศทางบ้านมงคลนะครับและของแก้ฮวงจุ้ยเช่นกระจกนูนกระจกเว้าสิงขาบดาบกระดิ่งติดตรงไหนน้ำเต้าติดตรงไหนอย่างนี้เขาเรียกว่าเติมและเสริมน้ำผุดน้ำพุตู้ปลาอาจารย์วางตรงไหนดีนะนี่อาจารย์ก็จะนี่แหละครับที่อาจารย์ดูให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับก็เป็นอย่างนี้ครับนี่นะฮะเข้ามานะครับต่อมาเรื่องออกแบบชื่อคน ชื่อคนนะครับบางทีชื่อเนี่ยมันผลรวมไม่ดีนะชื่อนะแล้วชื่อบางทีไม่ตรงกับตัวเราเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะครับฉะนั้นออกแบบชื่อคนและชื่อบริษัท หรือให้คำปรึกษาเรื่องโลโก้แบรนด์ของท่านด้วยเช่นว่าท่านสร้างโลโก้ขึ้นมาแบรนด์ของท่านชื่อมันดีไหมอาจารย์มันเข้าท่าไหมตัดตัวไหนทิ้งหรือเพิ่มตัวไหนดีอย่างนี้เป็นต้นครับแล้วโลโก้ที่เราใช้รูปทรงแบบไหนดีอย่างนี้ครับให้คำปรึกษาต่อมานะครับพุทธรูปที่หลายคนบอกว่าเอาไปตั้งในสำนักงานหรือในบริษัทของคุณนะครับอย่างนี้ฮะเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับเห็นไหมฮะสวยงามมากองค์นี้หนักมากนะครับนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยครับเป็นพระพุทธรูปนะครับทั้งหน้าตักนะครับองค์เล็กองค์ใหญ่นะครับเขาเรียกว่าพระสำริดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูองค์นี้นะครับเอาง่ายๆหน่อยนะครับนี่ฮะเป็นพระสำริดเห็นไหมฮะองค์นี้สวยๆอย่างนี้ครับตั้งสำหรับนักบริหารหรือบริษัทของท่านนะฮะเห็นไหมครับทุกคนครับงดงามไหมครับนี่เขาเรียกว่าพระเชียงแสนสิงห์สามเห็นไหมฮะแล้วก็ยังมีพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับสิงห์หนึ่งก็มีฉะนั้นจึงหมายความว่าหลายคนเอาองค์นี้สิงห์หนึ่งครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับองค์นี้สิงห์หนึ่งนะครับอันนี้จับหนักนิดนึงนะครับนี่นะฮะพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งเห็นไหมครับนี่ครับอย่างนี้ฮะในบริษัทของท่านนะครับในสำนักงานของท่านก็สามารถก็ตั้งไว้เป็นสิริมงคลนะครับทีนี้ตั้งหันหน้าทิศไหนตั้งอย่างไรและพระที่ผมให้ดูนี่นะครับไม่ใช่ธรรมดาเขาเรียกว่าเนื้อสำริดเห็นไหมฮะเนื้อสำริดเนี่ยจะมีความแตกต่างกับพระธรรมดาทั่วไปนะครับนี่นะฮะอันนี้องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อสำริดเห็นไหมฮะทุกคนครับเนื้อสำริดเนี่ยฮะดินใต้ฐานนั้นจะมีแกลกนะครับเรียกว่าเนื้อสำริดฉะนั้นการตั้งพระนะครับ ผมแนะนำว่าให้ตั้งหน้าตัก5นิ้วขึ้นไป5นิ้ว9นิ้วและไม่เกิน16นิ้วจะดีที่สุดครับ5นิ้ว9นิ้วและไม่เกิน16นิ้วถือว่าดีที่สุดทุกคนครับการตั้งพระบูชาไว้ที่บ้านของท่านในสำนักของท่านเป็นเขาเรียกว่าสำนักงานของท่านก็ทีเป็นสิริมงคลนะครับเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งนะครับสำหรับตัวคุณและครอบครัวแล้วก็ในหน่วยงานองค์กรต่างๆนะครับฉะนั้นเราตั้งพระสวยๆแต่ผมเน้นเรื่องพระสำริดอันนี้เห็นไหมครับนี่คือที่เป็นตัวตนของอาจารย์อยู่หลายคนอยากจะทักอยากจะพูดคุยก็กดลิงก์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามมาแล้วก็โทรศัพท์มาหาอาจารย์สายตรงเลยปรึกษาอาจารย์ผมปรึกษาเรื่องชื่ออาจารย์ผมปรึกษาเรื่องเบอร์อาจารย์ผมปรึกษาเรื่องพระพุทธรูปตั้งตรงแบบไหนดีให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นองค์หนึ่งเรียกว่าประจำตระกูลของเราน่ะใช้แบบไหนดีอาจารย์อย่างนี้นะครับเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวของผมด้วยแบบนี้เป็นต้นครับเอาละครับทุกคนครับเวลาหมดแล้วด้วยความปรารถนาดีจากกระผมอาจารย์โรจน์โรจน์เจริญหรือซินแส ธปสงจำนะครับผมเขียนหนังสือหลายเล่มนะฮะเมื่อก่อนเขียนหนังสือตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปบางท่านอาจจะเคยเห็นนามปากกานะครับอาจารย์โรจน์นะฮะอย่างนี้ครับก็อาจจะเคยเห็นมานะครับวันนี้เวลาหมดขอให้ทุกท่านโชคดีมีอะไรทักมาหากันวันนี้สวัสดีครับ